ผมจะทำลายหน้าบันซึ่งลายหน้าบันเนี่ยมันเป็นภาษาที่สำคัญ มันจะบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ บุคคลเหตุการณ์สำคัญเขาจะอธิบายที่หน้าบันหน้าจั่ว ซึ่งเป็นวิธีที่ทุกชาติในโลกนี้ทำ ไม่ว่าในยุโรปหรือในไทยก็ตามใจ อ่าเนี่ยมันเป็นภาษา ผมถามว่าตอนนี้กำลังออกแบบลายหน้าบัน ว่า อ่า ตามความเห็นของท่านเนี่ย เห็นว่าควรที่จะ ไอ้คำว่าท่านท่านนี่คือผมหมายถึงหลวงพ่อนะ ควรที่จะอะไรอ่ะ ควรที่จะมีเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญอะไรเนี่ยบันทึกเอาไปในลายประดับจั่วนี่ไหม คำตอบนี้น่าอิ่มใจมาก ท่านบอกว่า อะไรก็ได้ ให้มันสวยงาม คำนี้แต่จริงๆโดยวิธีโดยวิธีเราดีไซน์แล้วไม่มีทางอะไรก็ได้หรอกใช่ไหมไอ้คำว่าอะไรก็ได้นี่คือเปิดทางให้เราให้เราเห็นว่า ถ้ามันมีรูปทรงอย่างที่ต้องการแล้วเราจะเติมอะไรเข้าไปมันไม่มีทางที่จะพ้นเงื้อมือของการควบคุมอิทธิพลครอบงำของรูปทรงสำคัญที่สุดผมฟังเป็นอย่างนั้นและผมเชื่อว่าท่านหมายหมายความว่าอย่างนั้นด้วย คือสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ย นี่ไง ถ้าบอกว่าที่มาของการออกแบบเนี่ย สำคัญมากคือคนแล้วก็เนื้อหาทางความคิดแล้วการเรียนรู้รับรู้ซึ่งกันและกัน ไม่งั้นไม่มีทางเกิดโปรเจกต์ อันนี้ได้อันนี้พูดเดี๋ยวจะหาว่ากำเริบว่าพูดเยอะไปแต่หมายความว่าถ้าเกิดต่อไปในอนาคต ถ้าอาคารหลังนี้เสร็จเป็นที่ฮือฮาเป็นที่นิยมชมชอบว่าสวยงาม ให้นึกย้อนมาที่พูดวันนี้ ว่าไม่น่าเชื่อนะเพราะมันไม่ได้เกิดจากรูปแบบมันต้องเกิดจากความรู้สึกนี่ถ้าเกิดจากรูปแบบเนี่ยมันไม่ใช่งานออกแบบเอามาวางเอามาวางไม่ใช่ ใช่ไหมเพราะนั้นเวลาเราอาจารย์สังเกตว่าเวลาไปตรวจงานเนี่ย รู้เลยว่าเรากำลังจะตรวจงานอะไร ใช่ไหมเราไม่เคยมีรูปแบบเลยเรามองไปเนี่ยผมให้คุณซื้อตลับเมตรมาวัดก็ได้ ใช่ไหม เนี่ยมันใช้วิธีอย่างนั้นนี่เด็กไทยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นและอันที่หนึ่งอันที่สอง มันเป็นบุคลิกส่วนตัวด้วยเพราะต่อไปนี้ผมไม่เคยจำตัวเลข ท่านอยากได้อาคารซึ่งมันมีรูปทรงอ่อนโค้งเนี่ยโดยให้เหตุผลว่ามันอยากจะไม่ให้แข็งกระด้าง แต่จริงอ่ะทีแรก ท่านก็พูดแล้วดูเหมือนกับว่าเราไม่ถูกใจว่า ชอบอาคารแบบอยุธยาโดยยกอาคารในประวัติศาสตร์ขึ้นมาถ้าเกิดพูดกันไม่จริงๆผมอยากถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไปทำสื่ออะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะพูดได้ ได้ถึงเรื่องถึงคนกว่านี้ใช่ไหมผมไม่อยากพูดถึงท่านบ่อยๆ เพราะว่ามันดูเป็นการเอามาอ้างผมไม่ชอบวิธีนั้นคือจะพยายามจะเลี่ยงอ่ะ แต่ว่ามันมันเลี่ยงไงก็ไม่ได้ ก็หมายความว่ามันเกิดขึ้นจากคนสองคนแต่คนสองคนเนี่ยมันต้องเรียนรู้ว่า ความสามารถที่ท่านเห็นผมอ่ะ ท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับผมจะบอกท่านว่าเราทำอะไรได้แค่ไหนไง ใช่ไหมผมไม่สามารถ เอาง่ายๆเลยครั้งหนึ่งผมถามว่าไอ้ตกลงหลวงพ่อจะทำ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทหรือจะออกแบบอุโบสถวัดมเหยงจะเอาสิ่งไหน ไอ้เนี่ยผมว่าเป็นคำถามที่ เป็นคำถามที่เป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญแล้วท่านหยุด เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ ภาพเนี่ยมันจะอยู่ที่พระที่นั่งอันนั้น พอหยุดปั๊บท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราออกแบบอุโบสถวัดไม่โบสถ์วัดมเหยงดีกว่าเนี่ยมันถึงได้ใช่ไหมฮะนี่ถือว่าแล้วหลังจากนั้นไม่เคยเกิดเรื่องนี้อีกเลย คือตรงนี้มันสำคัญมากนะอืมไม่ถ้าไม่ใช้ปัญญาอย่างนี้แล้วมันมันจะตะกุกตะกากมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านไม่มาแตะอะไรเลย แล้วสุดท้ายท่านจะมักจะพูดว่าอาตมาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไปทำแบบของอาจารย์เสีย ใช่ไหมท่านก็จะบอกนะว่าเออคิดไปเล่นๆอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรเงี้ย ผมว่าการรับรู้ตรงนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ owner อย่างนี้จะหาง่ายนะ ผมเชื่อว่าไม่หาไม่แล้วจะมีงานที่ ที่หลากหลายมากกว่านี้แต่นี้ว่ามันเป็นระบบการจ้าง การจ้าง การจ้างงาน ก็ทำงานไปอย่างที่นายจ้างอยากให้อยากได้ใช่ไหมฮะแต่นี่เราไม่เราใช้วิธีที่จะต้องเรียนรู้กันว่าสิ่งที่มองว่าเรามีความสามารถนั้นมันคืออะไร ใช่ไหมเพื่อจะให้ชัดไม่ใช่ว่าไปแปลความสามารถเราผิด แล้วแล้วแล้วท่านอยากให้เราออกแบบเนี่ยเราอยากได้ตรงไหนของเรา ใช่ไหมฮะมีคนพูดอยู่ตลอดเวลามีคนที่ มีชื่อเสียงเยอะแยะเสนอแบบ ท่านบอกไม่เอาถ้าไม่อาจารย์ศมประสงค์ไม่ทำก็หมายความว่าเราไม่ได้เก่งกว่าใครแต่เราเป็น ท่านองค์คนเห็นว่าไอ้ไอ้ที่เราออกแบบเนี่ยมันตรงกับที่ท่านอยากได้มากกว่า อืม